เป็นข่าวที่เราเกาะติดมาตลอด เพราะว่าเป็นเรื่องของคณิตศาสตร์ทางการเมืองครับ เป็นเรื่องของสูตรเลือกตั้งครับ ที่จนถึงวันนี้พูดตรงไปตรงมาก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในครั้งหน้าในอีกไม่ถึง1ปีข้างหน้าเนี่ยตกลงจะคำนวณสูตรสสเข้าสภายังไง หาร100หาร500บางคนมีความกังวลถึงขั้นว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยตกลงจะเป็นบัตร2ใบตามที่มีการแก้รัฐธรรมนูญเอาไว้หรือไม่หรือสุดท้าย จุดหมายปลายทางของการเลือกตั้งครั้งหน้าจะกลับไปสู่การเลือกตั้งแบบบัตรใบเดียวคำนวณแบบเดียวกับปี 2562 ที่หลายคนอาจจะไม่เห็นด้วยเท่าไหร่หรือเปล่า ล่าสุดมีรายงานแบบนี้นะครับว่าสภาล่มครับ วันนี้ที่มีการพิจารณาเรื่องกฎหมายลูกแต่ว่าวันนี้ ดูเหมือนว่าสภาล่มนะครับ องค์ประชุมไม่ครบ คุณหมอระวีมาชมาดลบอกว่ากฎหมายลูกเลือกตั้งอาจจะเสร็จไม่ทัน เรื่องนี้เป็นกรณีที่เรายังคงจับตาอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะอย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องที่เราพูดถึงมาตั้งแต่นานมากแล้วครับแล้วก็ถูกหยิบมาพูดถึงอีกครั้งในการอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อสัปดาห์2สัปดาห์ก่อน ที่บอกว่าวันนี้สภาล่มเนี่ย เพราะว่ามีรายงานแบบนี้นะครับว่าวันนี้ระหว่างการประชุมร่วมกันของรัฐสภาเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติกำหนดระยะเวลาดำเนินงานในกระบวนการยุติธรรม ที่กรรมาธิการพิจารณาเสร็จแล้วโดยมีนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาทำหน้าที่ประธานการประชุมยังคงมีปัญหาองค์ประชุมต่อเนื่องตลอดทั้งวัน โดยในบางมาตราต้องใช้เวลารอสมาชิกมาลงมติกว่า30นาทีครับ พอเป็นแบบนี้ ในสภาคุณเฉลิมชัยเฟื่องคอนสมาชิกวุฒิสภาเสนอต่อที่ประชุมให้นายชวนไปบอกนายกรัฐมนตรีให้ยุบสภาซะ แต่นายชวนกล่าวติดตลกว่ายุบสภาไม่ได้เพราะสร้างมางบประมาณ 20,000 ล้านบาท พร้อมระบุว่ายุบสภาเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีขอให้อดทนเพราะการประชุมร่วมรัฐสภาเป็นเรื่องปกติของระบบประชาธิปไตย จากนั้นนางอมรัตน์โชติประมิตรกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลลุกขึ้นระบุว่าก่อนจะยุบสภาให้ยุบสวก่อนเพราะไม่ได้มาจากระบบการเลือกตั้งอีกทั้งขอให้ประธานรัฐสภาเชิญผู้นำทุกเหล่าทัพมาร่วมเพื่อให้ครบองค์ประชุมด้วย พอคุณอมรัตน์บอกแบบนี้ทำให้คุณชวนต้องห้ามปรามเลยนะครับให้นางอมรัตน์ไปเชิญด้วยตัวเอง ทำให้บรรยากาศในห้องประชุมมีทั้งเสียงปรบมือเสียงหัวเราะ คุณชวนก็ขอให้สมาชิกอย่าโต้เถียงกันนะครับขอให้ทุกคนทำหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ของสภาแห่งนี้ คุณสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภากล่าวว่าหากองค์ประชุมไม่ครบเช่นนี้จึงจะขอหารือวิป3ฝ่ายเพื่อพิจารณาในวันที่ 9-10 สิงหาคม แต่คุณชวนชี้แจงว่าทางวุฒิสภาแจ้งว่าได้นัดประชุมวุฒิสภาวาระพิเศษในวันที่ 8-9 สิงหาคมทำให้ไม่สามารถนัดประชุมร่วมรัฐสภาในวันที่ 9 สิงหาคมได้โดยจะมีการหารือกับวิป3ฝ่ายอีกครั้งเพื่อตกลงวันประชุม จากนั้นนายแพทย์ระวีมาชมาดล สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่ หารือขอให้ประธานรัฐสภาประสานไปยังวิป3ฝ่ายให้สมาชิกที่ประชุมกมธ.ชุดต่างๆลงมาร่วมประชุมและลงมติ ขณะเดียวกันหากปัญหาองค์ประชุมทำให้กฎหมายลูกเลือกตั้งสส นี่นะครับมาแล้วนะครับกฎหมายลูกเลือกตั้งสส ถ้ามีปัญหาองค์ประชุมแบบนี้อาจทำให้กฎหมายลูกเลือกตั้งสสไม่ทันตามกรอบ180วันที่จะครบกำหนดในวันที่15สิงหาคมนี้ ซึ่งตน ไม่กังวลว่าญัตตินี้จะตกไปเพราะองค์ประชุมล่มแต่จะทำให้ภาพลักษณ์สภาเสื่อมเสีย เห็นไหมครับเริ่มมีความกังวลแล้วนะครับว่ากฎหมายลูกเลือกตั้งสสที่เราเถียงกันมาเนิ่นนานเนี่ยนะครับ อาจจะไม่ทันตามกรอบเวลา180วันที่จะครบกำหนดในวันที่15สิงหาคมนี้แล้ว วันนี้วันที่3นะครับเหลืออีก12วัน เมื่อนายแพทย์ระวีบอกแบบนี้คุณชวนก็บอกว่าถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็ทำให้สภาเสื่อม การไปทำอะไรที่ไม่รับใช้สภาแต่ไปรับใช้อย่างอื่นทำให้สภาเสียหาย และสภาเสื่อม ตนไม่ต้องการให้เกิดขึ้น คุณชวนพยายามขอร้องสมาชิกให้อดทนที่จะรอคอยและขอบคุณสมาชิกที่อยู่นั่งรอองค์ประชุมจนครบ จากนั้นเวลา 17 นาฬิกาประธานรัฐสภาได้สั่งปิดประชุมร่วมรัฐสภาหลังยื้อรอสมาชิกกว่า 53 นาทีแต่สุดท้ายองค์ประชุมไม่ครบโดยขาดเพียง 7 คนครับ คุณชวนบอกว่าผมขอบคุณสมาชิกที่ให้เวลาไม่มีปัญหาไม่บ่นและอดทนร่วมกัน ขอบคุณด้วยความจริงใจเมื่อปรากฏว่าองค์ประชุมไม่ครบต้องหยุด และพรุ่งนี้ผมจะหารือประธานวุฒิสภาว่าจะสามารถจัดวันประชุมรัฐสภาในวันที่ 9 สิงหาคมให้ได้หรือไม่ ก่อนที่จะประกาศขอปิดประชุมครับ ผมเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังเพราะว่าเชื่อนะครับว่าหลายคนคงติดตามสถานการณ์ในสภาอย่างใกล้ชิด หลายคนมองแบบนี้นะครับ ภาพของสภาไทม์ไลน์ของสภาเนี่ยถ้าติดตามกันก็จะเห็นภาพพอสมควรว่าจะมีหลักหมุดจุดหมายอยู่ 3-4 จุดที่จะรออยู่ จุดแรกผ่านไปแล้วครับการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลผ่านไปได้ จุด 2 เรื่องนี้แหละครับกฎหมายลูกเลือกตั้ง ว่าสภาจะผ่านออกมาในรูปแบบไหนหาร500จะได้หาร500ไหมหรือจะได้กลับไปหาร100หรืออย่างที่ผมบอกเลยครับ เริ่มมีกระแสออกมาแล้วว่าจะเป็นหาร500แต่ไปไกลกว่านั้นอีก เพราะว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าอาจจะไม่ใช่บัตร2ใบ ที่แก้รัฐธรรมนูญกันมาแล้วว่าบัตร2ใบเนี่ยนะครับ อาจจะเป็นบัตรใบเดียวก็เป็นไปได้เริ่มมีกระแสข่าวมาแล้วนะครับนี่คือหมุดหมายที่2เรากำลังอยู่หมุดหมายนี้นะครับ หมุดหมายอีกหมุดหมายหนึ่งที่สำคัญคือเดือนสิงหาคม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับวาระนายกรัฐมนตรี8ปี ตกลงแล้วจะเป็นอย่างไร การดำรงตำแหน่งต่อถ้าพลเอกประยุทธ์จะดำรงตำแหน่งต่อ จะขัดต่อรัฐธรรมนูญเรื่องนี้หรือไม่ นี่คือ3หมุดหมายที่เรื่องหนึ่งผ่านไปแล้ว เรื่องหนึ่งกำลังอยู่ตรงนี้ครับ อีกเรื่องหนึ่งรออยู่อีกประมาณ1เดือนข้างหน้า Workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้